สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนลนะคะคนผู้หลายเถอะวะ
อยู่ไหนอยู่ไหนวันนี้
วันนี้มากินบุฟเฟ่ต์
โอเค
นุนุสี่สีเรียง
ผู้ใดภาพเรียกนุซี่เจรุดป่ะ
นุสี่ บายพุ่น กามูพุ่นเด้อ
เหรอ บอลใหญ่ภาพเรียกเรา ใช่ไหม
โอ้ยเป็น ไปไปไปเอาน้ำ
ฮะ
ไปเอาสวยมาก
ไหนเจ๊อะไรมา สวัสดีน้องเอ็มนะครับแล้วก็น้องแพรรี่นะจ๊ะ
เห็นใส่เสื้อฟู
เสื้อคู่อย่างเดียวครับพรุ่งนี้
โอ้ยญาติเขาเรียนเทียนเสียอาบน้ำแล้วเขาก็จะมาเห็น
หมดตู้มีแค่ตัวนี้แหละ
เฮ้ยไม่ใช่มีตัวลายอยู่เห็นอยู่นั้นเสื้อลายอ่ะ
หมดตัวไม่แค่เดียวว่าที่เราไม่ได้ซัก
โอโอเค
กันแล้วได้ใส่
ไปครับไปหาอะไรกินแล้วหาอะไรกิน โอ้ อยู่ร้านบุฟเฟ่ต์นะวันนี้ ไปตามไป
อ๋ออย่ามาเลยประมาณ
เจ๊เย้าเราอยากแล้วว่าเราไปเยี่ยมแล้วว่า
เอีย พอบ้านไผ่ติดกินได้
ก็ให้เจะของละนี่โอด ให้ไปแค่ให้ไปประกวดกินนี่หรอก
สวัสดีจ้ะพี่นี่
โอ้ก็เงินไปก็โพดไป
อยากจะ
กินแล้วเดี๋ยวนี้กินแล้วแล้วยินซื้อแล้วอย่างมากินเพื่อนกินแล้วแล้วอย่างกับมาเดี๋ยวนี้
อ่ะ สวัสดีแม่ปอเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ ง่อม
หิวข่าวพี่น้องเพราะกระตือน
วินเนอร์จ้ะวินเนอร์เอาแคบมาเอาแคบ
จำบ่ได้มากครับ
แคบอะไรมา โอ้ก็ได้บอกนางดีป่ะพี่เนี่ย
โอ้ข้าเจ้ารัว
ว้าย พอเชียร์ไปลอง
ครับ
ครับไปดูอะไรกินครับ เอาเนี่ยลีก็กินเข้าไปอยู่
กินอยูใส่อะ
ฮะ
กินอยูใส่
ใส่ราชาที่ไหนดี
บ่มีหลักฐานบ่มีอย่าเปลี่ยนมาพูด
โอเค ไปหากินกันครับ
ไม่เห็นแม่มากขึ้น
เปิดแพ็คอะไรเนี่ย
สวัสดีจ้าตาตาจ้า วันนี้ตาตาเป็นเจ้ามือเหรอ
ฮะ ว่าไม่ได้โอนว่าเป็นจะเป็นมือ
ว้ายจะว่าจังสันมันขึ้นก็ได้มาได้อะไรมันขึ้น
อืมกับพ่อได้อยู่กับพี่น้องค่ะพ่อได้กินได้อยากอยู่
มันคือ พอได้กินใหญ่กันเนาะ
อืมพ่อได้ซื้อเอ็มร้อยเอ็มอย่างน่ะนะ
อ่า
โอเคพี่ฮาโซ
เอาบ่
มากินในย่างจ้าวันนี้มากินมากินในย่างนะครับอ่า
อ๋อน้องยิ้มเยอะมากเป็นอะไรน้อง
เอาไอ้ยิ้มยุ่ยนะนะยุ่ยนี่ไง เสื้อคู่นะเสื้อคู่ก็ว่ากันไปนะครับ
โมแมนบัตรมีซ้ำนี่นะคะ
ฮะ
โอ้มีซ้ำนี่ว่าเดี๋ยวซัก
ไม่ได้ใส่
อ๋อ
ถ้าแจกว่างน้ำถ่วงก็เลยคือกัน
เห็นปะ อันนี้ก็คู่จิ้นเหมือนกันเนี่ย
พูดจริงพูดจริง
คู่จริงคู่จริงอันนี้คู่จริง
เจ้ามึงให้แค่ไหนเนี่ยจับ
แจ้พอยังเมีย
โน้ตเป็นพวกต้องให้ให้เมียละโน้ต
เสียนุช
บ่เชื่อเมียเขาไปตับเนี่ยมาดู
บ่ละเนาะเป็นบ้าบอก
เอาพี่แบงค์เสร็จเลย
โอ้ย เมียเป็นผู้หญิงตัวเล็กบอบบางผู้ชายต้องไปเฮ็ดให้เมียกินทุกอย่าง
ครับผม
การรถติดลมเนี่ยกระทุก การรถติดลมเนี่ยกระทุก
บ่ละเนาะแต่ว่าจะเป็นคนสูงเมียเป็นคนขา
เอา พี่แบงค์เสร็จ เอามากินในอย่างไปน้อง
นะ นี่เห็นทางเลย มามันขึ้นมาได้ดอกไปเห็นทาง
สายตาบดีเลยผู้เฒ่า
เรา นะครับเดี๋ยวกี้ไปถึงงานเนี่ยก็อยู่ดานเนี่ยพอ
<laughs>
เนี่ยพอ
อร่อยไหมต้าอร่อยไหม
อีหลีค่ะไปงานเพื่อเรียนอ่ะไปไปถึง
เดี๋ยวไปขอบคุณนั่น
แต่พักหิวเข่าอะไรตื่น
ไปขอบคุณไปขอบคุณบอสใหญ่กัน ขอบคุณบอสใหญ่นะครับ ขอบคุณบอสใหญ่ ขอบคุณบอสใหญ่นะครับผมสำหรับอาหารมื้อนี้นะครับขอบคุณนะครับ
คุณครับแซ่บบ่ล่ะ
<laughs> เชื่อด้วย อ๋อมันมันย่อยคุณนะมันย่อย <laughs> มันย่อยกันเลยมา
ตัวตัว
พาเมียเพจเขียวแล้วไปหน้ามันเมียมากันเลยมาครับ <laughs> เมียเป็นไส้ไส้เล็กนะผมพอจะมี
อยู่อุดรเขาเราใช้เพื่อนเนาะบอกอุดรก็ไปเห็ด
จังหวะมันต้องถอนอีกสองเหลี่ยมครับจังจะได้
อ๋ออืม
มันฟันแมง
ต้องเคลียร์ช่องช่องปากออก
ครับผม <laughs> สองเหลี่ยม
แต่ว่าร้องเมื่อวานนี้ร้องร้องดังของเพื่อนนั่นน่ะ
ครับผม
ร้องแม่นเดียวกับเพื่อนได้ไหม
ใช่ใช่ครับก็
คนอื่นเขาแบบเป๊ะๆอยู่
บอกมันบ่ตื่นเต้นอ่ะเมื่อนั้นที่แรกมันตื่นเต้นวะคุณน่ะ
acting ไงวะไง
ตอนแรกมันตื่นเต้นนะไม่เคยขึ้นเวทีเมื่อคืนนี้สบายเลยครับเมื่อคืน
มันขึ้นธรรมดาได้เนาะ
ต้องไอ้
แต่ว่าไม่ค่อยเนาะ
ไม่ไม่มันไม่ค่อยดังมาเลยครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี่ คือคือคือหนักคออยู่บ่สองคนนี่ หนักคอไหม
แต่ว่าให้เลี้ยงนู่นนี่ให้เลี้ยงไปบ้านฟินแลนด์แน่สองคนนี่แต่ว่าได้เป็นแสน
โอ้โห
คูณนี่
โอ้ดีวันจะมือของแท้ ตุยเทสนะครับ
กินไหมล่ะ
โอเคครับผม
ตำรวจไม่ได้หู
โอเคครับขอบคุณมากครับนะครับ บรรยากาศเป็นน้องบรรยากาศนะครับ มาใหญ่ห้องไปน้องใหญ่ห้องไปไหนใหญ่
สวัสดีค่ะ
วันนี้เอาขึ้นเดี๋ยวมานั่งสวีทลูกผัวสองคนเดี๋ยว
ออกออกมา ออกมาก่อนข้าวหนึ่งออกมาหอดร้านในยางพูดบอดจัดเร่งขึ้นเป้งใครไปกินบุฟเฟ่ต์เนี่ยมัน
อ๋อครับผม ก็เลยเนาะก็เลยมา
ก็เลยบ่ปาก
ผมตอนแรกที่ไม่ได้มาเลยผมกินเนื้อย่างไปแล้วนี่
แม่นบ่
ก็เลยว่า <laughs> ฝากไปแลนให้มันย่อย <laughs> โอเคครับผมขอบคุณพี่หมีมากครับ
มาเบิด จ้าขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ ไปน้องไปดูของกินฮะ โอ้ฝูงตัวใหญ่ร้านร้านเพื่อนร้านเพื่อน ร้านเพื่อนร้านเพื่อน ร้านเพื่อนนะครับ ร้านมูพี่น้อง <laughs> เป็นไงน้อยเจ้าของร้านขายดี เจ้าของร้านก็สวยพี่น้องขายดี หมูเยาพี่น้องหมูเยาเพื่อนกันเพื่อนกัน นะครับ
โอ๊ย มันจ้องใช้กันข้าวถ่วย
กินสางกับพวกใครเหลือกินเสือกับพวกใครอิ่มนะเมลี่นะ
แตกมันหลุดเดี๋ยวเขาจะบ่มีสิทธิ์
อะไรนะ
กินอย่างเดียว
โย่ให้กัน ไทยคน
เออสู้พระพาไอ้ ก็ให้จะพอ
เอาอีก
กินเขามาโย่ให้กัน
หอยกันเสียต้อมว่า
ใช้ด้วยเขาว่าโลดมันอิ่มอยู่ท้องฉันดอกพื้นบ่อิ่มกะยา
นะฮะเสียต้อมครับ เขา ลูกไปก็มาเขาเบ้ยผ่านเลย ไม่ใช่หน่อย นะฮะไปไหนไปกันนะครับ บรรยากาศเราบรรยากาศ
อิ่มหรอบอก
ยังไม่กินเลย
ได้ยังกิน
ล่าสุดแต่ย่างกุ้งไปเมียบ้านนี้กำลังสินั่งกินกับปากอ้วนก็อยากกินตำกุ้งมาท่าน
ไปตำบะบอก
ได้ลูกแล้วบ้านนี้คอย
เออเอา
น่า
นั่น
รอด
ได้กินอยู่
ล่ะมีผู้มีเมียเนี่ย
ไปย่อยซะก่อน
เจ้าเมียรอดยังดีว่าแต่เมียน่ะ แต่ตอนนี้กินอยู่เขาแจ๊ไปร่วมให้กินดิ
<laughs> โอ้ยเสียต่อมเห็นเมียเดี๋ยวเนาะ
เขาจะตักอะไรว่าเนี่ย
สามียังฉาดเลยเสียต่อมเสียเสีย
รถมาบ้าน
หอยเจ้าไหม
นั่นเห็นบ่ถ้ารถมาบ้าน
ฮะ
ก็กลับไป
<laughs> ฮัลโหลมาดิ แม่นวะ
ว่าจะกินดีเลยพ่อปลาคู่ของเขาละอย่างเนี่ยสองตัวเดียวถึงคุ้มหนึ่ง
เสียเสียหอยหอยน่ะบอกซับคนในหอยน่ะ
กินเราค่อยแข็งครับ
จัดไปครับจัดไป ไม่ได้อย่ากินเยอะนะ
พอกินเนื้อหอยนางรม มือหนึ่งนอนอยู่ออฟฟิศอันเก้าอี้จอน ไปหันนาเอาติดห้องนอนที่บันโฮมโฮมโฮมแต่แอลคือเพิ่มพี่ข้างล่างบ่เอาบันนอนนั่นสิ กูเปิดไฟเอาบันเอาผ้า
ไปลองไป
มีคือ
นะฮะ มาโต๊ะเราต่อครับมาโต๊ะเราต่อ
ไปที่แบบว่า
ตามต้นบอก
ยั่วพี่น้องยั่วพี่น้อง เบิ่งแล้วเมื่อคืนไล่มาเอาเงินผมเลย
หาที่บาทแบบ
<laughs>
บอลบ่เด่น
โอ้เมียข่อยกินเบิดโอ้ย
มันไม่ได้
โอเคครับผม พ่อมูเจ้าอยู่ไหนนี่
โอ้ ผู้ใด
ไอ้เรียกว่าเจ้าของร้านไหม
เออ
จะเลย <laughs> โปรโมทให้โปรโมทร้านให้นี่บ่คิดตังค์เลยบ่ <laughs> มัน
โอ้ เขาไม่ได้จ้างได้
มันหัวนะ
เขาไปดีว่า บ่โปรโมทกับลูกค้าหลายอยู่เขา
ลูกค้าเต็มร้านนะครับ
ก็ล้นล่าง
แต่ว่าโปรโมทยังไม่มีหมองสินั่งอยู่
เออก็มีกันล้นล้านอยู่
ร้าน ร้านมูเจียวนะเรื่องเสื่อมกันนั่นวะ
เออ
โอ้รถไหนบ่
อ๋อของซื้อของขาย
อุ้ยครับปูหมาเอาก็มีปูหมาละ
อ๋ออยู่นี่เลยเหรออยู่ไหน
อยู่ไหนเรา
โอ
เราไปเป็น้ปูหมาไหม
ย
อย่าอวดโอ้ย
ของทางเนาะ
สิบสองโลอะไรอยู่หัน
บ่เฮ้ยเดี๋ยวไปตามไม่กินได้ใจหรอก
ลวกเด้อก่อนได้ไหมเด้อ
มานั่งกินทุกวันนะยังสิไปดูได้
มูละสิมากกว่า
หมูเขาอิ่มไปแล้วสิขึ้นรถแล้วแต่เขาจะนั่งกินเงือกเงือกพี่เคยได้ค่ะ
ลูกยางลูกยางนี่ไม่ได้กินอยู่พี่น้อง โอเคโอเคครับผม ลาไปน้องนะจอย คลิปนี้เนาะขอบคุณบอสเพียวแล้วก็ บอสบิ๊กนะครับ
ขอบคุณโนจีตัวโนจีมาเลี้ยง
ขอบคุณเสียนุชด้วย
บ่ได้ยินเด้อ
เฮ้ยนี่นี่คือแดนตัวจริงนี่แดนตัวจริง
บิ๊กเขาบิ๊กผ่านคนนึงมึงเป็นแบบนี้
โอเคลาไปหน่อยนะจอย
ตัวเล็กเข้าใจแม่บางอัน
เอาตัวเล็กเอาเอาจากวางกันเลยเอาไปเอาไปนี่นี่นี่
โอ๊ย
แต่หนูกี่เห็นคลิปนี้นะเฉียดได้หนึ่งคนนี่
เห็นยังอ่ะ
อ่าเห็นตัวพี่ตัวเล็กเต้นเฉียดได้ป่ะ
ตัวกี่อะไรบ้างน้ำ
อ่า นะครับ โอเคพี่น้อง
ว่าว่าเมื่อจะไปกินประจำมาเพิ่งไปแล้วไม่อยู่เนาะ ตอนนี้เขาลงเพราะว่าตัวเล็กไปใช้ประมาณนะ เอาแม่เมียไปเดี๋ยวบัดนี้เมียไปเดี๋ยวใส่หัวหน้าพวกโดดเบิ่งไปพวกว่าโอ้บ่แม่นเพื่อนร่วมห้องก็เลยว่า
เมื่อกี้วะ
ถ้าเกิดว่าหาพอมันมึงตายโดนเขาถือตีแล้วมึง
เป็นไงพี่ยังจะ
พี่บอกเขาเบิ่งหนาว อีเมียบอกนะ
หน่อยบอก
โอเคจ้าสำหรับ
เออโทรมาโทรไปหาป้าป๋าวันป้าป๋าอยู่ไหนป้าป๋าก็อยู่ที่แล้วน้ำแม่อยู่น้ำสาวหน่อยอยู่ว่าก่อน
เครียดมัน
กินเนื้อจับโป๊ะกับไปยังไงกินหลังเม็บหลวด พ่อมันบอกว่าเอ้าปากบานพอวาคือว่าปากนะมาก่อนยังไงล่ะว่าปากยังไงมันเกลียดแล้วมันกินโทรศัพท์ไว้มันหนีหรอมันยังไงวะ อย่างนี้มาอยู่กับสาวหน่อยนะ
สาวน้อย
เออมันมาพูดว่าสาวหน่อยเพชรบันแพงเนี่ย
ครับผม
อีเมียว่าเธอไปสิฟิลเลอร์มาบอกตาคือใครบนหน้าแท้ บอกว่าไปฉีดรถเหรอ หน้าก็น้อยอะสัน
หมู่บ้านบ่
แม่
หมู่บ้านไปซื้อขึ้นเลยบ้านบ่
แม่แม่ระวังหนาเหี่ยวเด้อมันถือไฟ
โอเคครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ดเยาว์ ชาแนลผมขอขอบคุณไปถึงบอสด้วยนะขอบคุณไปถึงบอสแพรวพราวด้วยแล้วก็บอสบิ๊กด้วยครับผมขอบคุณมากสำหรับบุฟเฟ่ต์มื้อนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ลาไปก่อนสวัสดีครับ